เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการถอดใบพัด เครื่องซักผ้าแบบ2ถังออกมาล้างทำความสะอาดด้านล่างนะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับผม อันดับแรกนะครับเราก็หาพวกไขควงแบนหรืออะไรนะครับงัดตัวนี้ออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเจอกับนี่นะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นประแจนะครับ บางรุ่นก็จะใช้ไขควงนะครับ อันนี้ซัมซุงนะครับจะเป็นแจเบอร์10นะครับ เราก็เอาดินออกก่อนนะครับไม่ได้ล้างนานนี่ซัมซุงนะครับเป็นแบบเบอร์10นะครับเราก็ใช้ลูกบล็อก หมุนทวนเข็มพอเสร็จแล้วถ้าเกิดเราไม่มีที่จับนะครับหรือว่ามันจับไม่ถนัดเราก็หาพวกสกรูนะครับมาขันใส่ตรงนี้ นะครับสองฝั่ง ขันแบบนี้เราก็จะได้มีที่ ขยับไปขึ้นมาทำไมต้องล้างถังนี่เพื่อนๆดูเห็นไหม สกปรกไหมครับ นี่แล้วยิ่งตรงนี้ ดูนะครับนี่ เนี่ยผ้าเราก็จะมีอับนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสะอาด เราจะต้องถอดใบพัดออกมาล้างทำความสะอาดอยู่บ่อยๆนะครับ วิธีล้างเราก็เปิดน้ำใส่ล้างได้เลยนะครับเพื่อนๆสกอตไบรท์ถูกันก็ว่ากันไปนะครับครับล้างทำความสะอาดใบพัดเรียบร้อยแล้วก็ก้นถังนะครับ นี่ก็สะอาดแล้วเราก็เอาใบพัดใส่ลงไปเลยนะครับ วางลงไป เดี๋ยวเขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะครับขันน็อตครับคืนที่เดิมครับ ปิดฝาปิดลงไปนะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็แนวทางได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปงานช่างงาน DIY แบบนี้อย่าลืมกดติดตามผมไว้เลยนะครับ